ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำดีกับทุกคน แต่กลับถูกมองข้าม ถ้าคุณให้ความช่วยเหลือผู้อื่นจนหมดตัว แต่กลับถูกคนเหล่านั้นเอารัดเอาเปรียบ และถ้าหัวใจของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา แต่กลับต้องเจอกับความเจ็บปวดซ้ำๆ คุณอาจกำลังสงสัยว่าทำไมยิ่งทำความดี กลับยิ่งพบเจอแต่เรื่องที่ทำให้เหนื่อยและท้อแท้ใจ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเลยค่ะ เพราะคุณอาจเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกเรียกขานว่า Lightworker Lightworker หรือที่หลายคนคุ้นเคยกับคำว่า คนแห่งแสงนั้น คนกลุ่มนี้ต่างมีหน้าที่สำคัญที่ต้องลงมาบนโลกมนุษย์ เพื่อช่วยยกระดับจิตวิญญาณบนโลกใบนี้ ความเจ็บปวดที่คุณเผชิญเป็นเพียงส่วนหนึ่งของบททดสอบ ที่จะก้าวพาคุณไปสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น วิดีโอนี้จะนำคุณไปทำความเข้าใจถึงเหตุผลที่แท้จริงของเบื้องหลังความเจ็บปวดนี้ และจะบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ตัวคนเดียวค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวเพียงคนเดียว หรือการที่คุณให้ความช่วยเหลือผู้อื่นจนหมดตัว แต่กลับไม่มีใครเหลียวแล ยามที่คุณต้องการ หรือแม้แต่การที่คุณเป็นคนดีที่เสียสละเพื่อส่วนรวม แต่กลับถูกมองข้าม ถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเลยค่ะ เพราะความเจ็บปวดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่การลงโทษจากโชคชะตา แต่มันคือบทเรียนที่จักรวาลส่งตรงมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ มีกลุ่มจิตวิญญาณพิเศษกลุ่มหนึ่ง ที่อาสาจะลงมาเกิดบนโลก เพื่อนำแสงสว่างและความรักมาสู่มวลมนุษย์ จิตวิญญาณเหล่านี้เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งแสง ที่เดินทางมาพร้อมกับคลื่นพลังงานที่บริสุทธิ์และละเอียดอ่อน และคุณคือหนึ่งในเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งแสงต้องตกกระทบบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและหนักหน่วง อย่างโลกมนุษย์ การเติบโตจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนั่นก็คือที่มาของบทเรียนที่แสนเจ็บปวดที่คุณกำลังประสบอยู่ 1. บทเรียนแห่งการสร้างขอบเขตที่แข็งแกร่ง สำหรับ Lightworker หรือคนแห่งแสงแล้ว การเป็นผู้ให้นั้นอยู่ใน DNA ของคุณ คุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการรับรู้ถึงความเจ็บปวดของผู้อื่น คุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการยื่นมือเข้าช่วยบุคคลเหล่านั้น นั่นทำให้คุณเป็นที่พึ่งของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่คนที่ไม่รู้จัก คุณคือคนที่ทุกคนนึกถึงเมื่อมีปัญหา แต่แล้วคุณก็พบว่าการเป็นผู้ให้นั้นมันเหนื่อยล้าแค่ไหน คุณให้ความรักจนหมดตัว แต่กลับไม่เคยได้รับกลับมา คุณแก้ปัญหาให้คนอื่น แต่กลับไม่มีใครอยู่ข้างคุณในวันที่คุณล้มลง ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณนะคะ แต่มันกำลังสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ คุณต้องสร้างขอบเขตที่แข็งแกร่งให้กับตัวเอง การสร้างขอบเขตหรือ boundary เป็นเช่นไร ลองนึกดูนะคะว่า การช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่รักตัวเองก่อน ก็เหมือนการตักน้ำในมหาสมุทรด้วยขันที่รั่ว คุณพยายามเติมให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม และในที่สุดตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะหมดแรงลง บทเรียนนี้กำลังฝึกให้คุณเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่ โดยไม่รู้สึกผิด และให้คุณยอมรับว่า การถอยออกมาบ้างเพื่อดูแลตัวเอง ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือการรักษาระดับพลังงานอันมีค่าของคุณให้คงที่ เพื่อให้คุณสามารถกลับไปทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง 2. บทเรียนแห่งการตระหนักรู้ถึงพลังที่แท้จริงในตัวคุณ อีกหนึ่งบทเรียนที่มาพร้อมกับความเจ็บปวดก็คือ การที่คุณถูกเอาเปรียบ หรือถูกมองข้าม จนถึงจุดที่คุณต้องหยุด และหันกลับมาถามตัวเองว่า ฉันเป็นใครกันแน่ Lightworker หลายคนมักจะวัดคุณค่าของตัวเองจากการเป็นผู้ให้ หรือการได้รับคำชมจากคนอื่น แต่เมื่อคุณให้ไปเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกไม่เต็มอิ่ม หรือยิ่งทำดีก็ยิ่งถูกเอาเปรียบ คุณจะถูกบังคับให้มองเข้าไปในข้างในตัวเอง และค้นพบว่าคุณค่าที่แท้จริงของคุณ ไม่ได้อยู่ที่การเป็นผู้ให้ หรือการได้รับคำชมจากคนอื่นเลย บทเรียนนี้กำลังสอนให้คุณรู้ว่า แหล่งพลังงานที่แท้จริงของคุณไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากแสงสว่างที่ส่องประกายอยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณเอง จักรวาลกำลังนำพาคุณไปสู่จุดที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและดีพอ ไม่ว่าจะมีใครเห็นคุณค่าของคุณหรือไม่ คุณกำลังถูกฝึกให้ยืนหยัดในพลังของตัวเองอย่างมั่นคง และเมื่อคุณสามารถยืนหยัดในแสงสว่างของตัวเองได้แล้ว นั่นแหละค่ะ คือการก้าวเข้าสู่ภารกิจที่แท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคุณหยุดการเป็นที่พึ่งให้แก่คนที่ไม่เห็นค่า และหันมาเติมเต็มแสงสว่างให้ตัวเองอย่างเต็มที่ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดผู้คนที่ต้องการแสงสว่างที่แท้จริง เข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามเพื่อมอบแสงสว่างให้ใครอีกต่อไป เพราะพลังงานที่บริสุทธิ์ของคุณจะทำหน้าที่ดึงดูดผู้คนที่ต้องการการเยียวยา ให้เข้ามาหาคุณเอง 3. บทเรียนแห่งการแยกแยะและมองเห็นความจริง ในตอนแรกที่คุณยังไม่ตื่นรู้ คุณอาจจะเชื่อว่าทุกคนคือคนดี และพร้อมที่จะรับความช่วยเหลือที่คุณมอบให้อย่างจริงใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดจากการถูกเอารัดเอาเปรียบ จะเริ่มสอนให้คุณรู้เอง รู้ที่จะมองเห็นสิ่งที่เป็นอยู่จริง บทเรียนนี้ไม่ใช่การทำให้คุณกลายเป็นคนใจดำหรือคนช่างสงสัย แต่เป็นการลับคมสัญชาตญาณของคุณให้เฉียบคมยิ่งขึ้น คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานของแต่ละคน และจะเริ่มแยกแยะได้ว่า ใครคือคนที่คู่ควรแก่การมอบพลังงานดีๆ ให้ และใครคือคนที่เพียงแต่อยากดูดพลังงานจากคุณได้เท่านั้น นี่คือการพัฒนาสู่การเป็น Lightworker ที่ทรงพลังและชาญฉลาด คุณจะเรียนรู้การเป็นนักรบแห่งแสง ที่ไม่ได้ส่องแสงไปในทุกทิศทางอย่างไม่มีจุดหมาย แต่คุณจะใช้แสงในตัวคุณอย่างชาญฉลาด ใช้เพื่อนำทางและช่วยเหลือผู้ที่ต้องการแสงสว่างจริง ๆ เท่านั้น คุณจะยังคงเต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็รู้ว่าจะปกป้องตัวเองจากความมืดได้อย่างไร ความเจ็บปวดที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือหลักสูตรขั้นสูง ที่เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง และเริ่มส่องแสงในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือวิธีที่จะพาคุณก้าวผ่านบททดสอบนี้ได้ ตั้งขอบเขตอย่างจริงจัง การปฏิเสธไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักตัวเอง และเป็นการรักษาระดับพลังงานของคุณให้คงที่ การบอกว่าไม่ให้กับบางคน คือการบอกว่าใช่ ให้กับตัวเอง เรียนรู้ที่จะรับพลังงานกลับมาบ้าง คุณให้พลังงานแก่คนอื่นมามากพอแล้ว ถึงเวลาที่คุณต้องรับพลังงานดีๆ กลับมาบ้าง ลองหาเวลาอยู่กับตัวเอง นั่งสมาธิ อยู่ในธรรมชาติ หรือทำกิจกรรมที่คุณรัก ซึ่งจะช่วยเติมเต็มพลังงานให้คุณ ค้นหาชุมชนของคุณ จงมองหาคนที่เข้าใจคุณ และมีคลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกัน การได้พูดคุยหรืออยู่ใกล้ๆกับ Lightworker คนอื่น จะช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และได้รับการสนับสนุนที่แท้จริง และหากคุณไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรกับเส้นทางสายใหม่สายนี้ หรือมองไปทางไหน ก็เป็นเรื่องยากที่จะพบคลื่นพลังงานเดียวกัน เราก็พร้อมจะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณ เพื่อให้คุณมั่นใจว่า ตัวคุณเองไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว หรือต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้เพียงลำพัง เรามาอยู่เป็นกำลังใจของกันและกันนะคะ ให้เหมือนดั่งกฎของแรงดึงดูดที่ว่า คิดสิ่งใดก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต เมล็ดพันธุ์แห่งแสงที่คิดบวก แต่อยู่กระจัดกระจายกันไป แม้จะดึงดูดสิ่งดีเข้ามาได้ แต่ก็ได้แค่ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งแสงมาอยู่รวมกัน แสงแห่งคุณงามความดีนี้จะยิ่งเปล่งประกายสว่างไสว และเมื่อแสงแห่งคุณงามความดีนี้ส่องนำทาง มันจะสามารถนำพาผู้ที่ยังคงอยู่ในความมืดมิด ให้มาพบกับแสงสว่างที่แท้จริงได้ในที่สุด